แอ่วกาดยามแลงต้องกึ๊ดหาเมนูเหียก่อน บ่กึ๊ดลุกบ้านไปก็จะวนอยู่ตี้กาดสักสองสามรอบไปเป๋นนางแบบ วันนี้อี่ปี้โจคดีหน้อย วนไปวนมาปะปี้นั่นเอาผักเหียดออกถุงปอดี หม้อมัดอุ้มลุ่ม มีมัดเดียว 10 บาท ขออนุญาตซื้อมา ใค่อยากกิ๋นนึ่งสั่งเปิ้นไว้หั้นละ แต่มันบ่มี วันนี้เฮาจะแก๋งใส่ดูกหมูลำๆ เหียกำเต๊อะเจ้า เด็ดเป๋นซ่วง เป๋นซ่วง เป๋นซ่วง พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปิ ห้าสเต็ปของกิ๋นเมือง น้ำหม้อแก๋งเดือดจะบุนจะบุน เครื่องแก๋งเข้าลง ผงนัวเข้าใส่ พร้อมกระดูกอ่อนสามจั้น ซี่โครง เล่งใส่ได้หมด อี่ปี้อยากกิ๋นงอดๆ แงดๆ อี่ปี้ก็จะใส่ดูกอ่อน ดึงไปสักบึด ออด ออด เมินๆ จ๋นกระดูกเฮาเปื่อยกั๋นนะ บ่เปื่อยโดนหมาบต๋าแน่ๆ อี่ป้อกับอี่แม่จะหยอกเฮา ผักเหียดเข้าลง บะเขือส้มน้อยเข้าใส่ เน้นๆ กดๆ ออด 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 บะเขือส้มแตกตั๋ว ผักเหียดเฮาเปื่อย จับเขี้ยวจับกาง อี่ป้ออี่แม่ บ่มีอะหยังตี้ต้องกวนอกกวนใจ๋ จิ้มผ่อแล้วน้ำแก๋งกะส้มจอดลอดหม้อ ปิดแก๊สดังแต๊บ อุ่ยหอมป้อมต้นหอม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คาลำบ่มใส่ถ้วยหม้อๆ หีบจ้อนกะลอกส้มจอดลอด จิ๊นดูกอ่อนกะลอดกะแลด ข้าใจ๋ฮ้องอี่ป้ออี่แม่มากิ๋นข้าวแลงลำๆ กับแก๋งผักเหียดดูกอ่อนตวยกั๋นเด้อเจ้า